สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไฟไม่ไหม้รถหรู 5-6 คัน ที่กลางดงโคราชเมื่อเดือนก่อน สังคมไทยคงไม่รู้หรอกครับว่ารถหรูๆราคาแพงๆ 20-30 ล้านที่วิ่งอยู่บนท้องถนนนั้นเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่มีปัญหาครับ มีปัญหายังไงในรอบ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ได้เล่นข่าวนี้กันอย่างครึกโครม ก็ทำให้คนไทยได้รู้ว่าอ๋อ รถเหล่านี้ มีปัญหาเรื่องเข้ามาโดยใช้กรรมวิธีเลี่ยงภาษีคันหนึ่งแทนที่จะ 20-30 ล้าน ซื้อกันไม่ถึง 10 ล้านซื้อได้ครับ เลี่ยงภาษี และก็กระบวนการต่างๆเนี่ยมันทำให้เห็นความบกพร่องอะไรเกิดขึ้นเยอะ มีคำถามต่อมาว่า แล้วกระบวนการหลีกเลี่ยงซ่อนเร้นเหล่านั้นเข้ามาได้ยังไง ทำกันได้ยังไง มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปรู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วยหรือเปล่า มันมีช่องโหว่ตรงไหนนี่เป็นคำถามที่สังคมไทยถามนะครับว่าทำไมเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้ รถ ไม่ใช่ของเล็กๆนะครับรถเป็นคันใหญ่ๆทำไมจึงทำให้มีการบิดเบี้ยวเลี่ยงภาษีนำเข้ามาในราคาถูกได้ มีคนพูดถึงเรื่องรถจดประกอบ ซึ่งบอกว่าในอดีตรัฐบาลเขาก็ตั้งกฎเกณฑ์มาจนกระทั่งปัจจุบันว่ารถเก่า ห้ามนำเข้ามาเพราะจะมาเพิ่มมลพิษในประเทศไทยเว้นแต่ คนที่ไปเรียนหนังสือต่างประเทศ คนที่ไปทำงานองค์กรระหว่างประเทศใช้รถมาระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ท่านเอาเข้ามาใช้ในเมืองไทยได้เสียภาษีถูกหน่อย แต่ว่าระยะหลังก็มีคำว่ารถจดประกอบ เปิดช่องให้เอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนสั่งเข้ามา และก็มาเข้าโรงงานประกอบขึ้นมาเป็นรถหนึ่งคันเสียภาษีถูกหน่อย แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ เกือบจะไม่มีรถจดประกอบเหล่านั้นเลยมีแต่รถนำเข้ามาทั้งคันและมาแจ้งเป็นรถจดประกอบ หน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานถูกตั้งคำถามกรมศุลกากรทำอะไรกันอยู่ หน่วยงานหนึ่ง สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะ รถพวกนี้ต้องผ่านการรับรองการตรวจจากสมอ.ก่อนทำไมถึงผ่านมาได้สถาบันยานยนต์ซึ่งในกฎหมายระบุไว้ชัดเลยว่ารถเหล่านี้ต้องมาตรวจโดยเฉพาะตรวจเรื่องมลพิษ ว่าจะมามีปัญหาในประเทศเราไหมก็ถูกตั้งคำถาม วันนี้ ผมมาที่บางปูครับเป็นศูนย์ทดสอบยานยนต์ของสถาบันยานยนต์ เพื่อจะได้คุยกับบุคคลสองสามท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วท่านผู้ชมจะได้หายสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไง โดยเฉพาะสถาบันยานยนต์ มีคำกล่าวหาจากคนที่เป็นเจ้าของรถ คนที่นำรถเข้ามาที่เรียกว่ารถเกร เขาบอกว่า ให้มาตรวจที่สถาบันยานยนต์ช้า กระบวนการยืดยาด ช้า แล้วในที่สุดก็พยายามเลี่ยงจะไม่ตรวจกัน ข้อเท็จจริงเป็นยังไง วันนี้ผมจะคุยกับ ดร.ปฏิมาจิรแพทย์ ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์อยู่กับผมตรงนี้ครับ สวัสดีผอ.ครับ อีกท่านหนึ่งก็คือรองเลขาธิการ ของสมอ.ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมกำกับอีกในระดับหนึ่ง เป็นตัวแทนของกระทรวง คุณวิรัต อาชาอภิสิทธิ์ มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน สวัสดีท่านรองครับ สวัสดีครับ พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะคุยกับสองท่านนี้ครับ
สามเสี่ยงต้องระวัง พฤติกรรมการขับขี่เสี่ยง สภาพรถเสี่ยง สภาพแวดล้อมเสี่ยง
พฤติกรรมการขับขี่เสี่ยง นาทีชีวิตแท็กซี่ชนคนข้ามถนน ภาพนาทีชีวิตขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยยื้อชีวิตให้กับผู้ถูกรถแท็กซี่ชน ให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ท่ามกลางการเอาใจช่วยของภรรยาและผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้น และในที่สุดมัจจุราชก็เอาชีวิตเขาไปไม่ได้ ผู้ถูกชนกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ เกิดจากรถแท็กซี่ขับมาด้วยความเร็ว และเป็นช่วงเวลาค่ำทำให้ไม่เห็นคนข้ามถนน จึงชนเข้าอย่างจัง ดังนั้นการขับรถขณะกลางคืน ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะอาจเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตได้ เมื่อรู้แล้ว คุณยังจะเสี่ยงขับรถไม่ระวังคนข้ามถนนอีกหรือ
ด้วยความห่วงใยจากกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
รายการคนรักโลกจะพาไปติดตามวงจรชีวิตและความสวยงามของผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ที่อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพพบกันวันอังคารเวลา 16:05 น.ค่ะ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ท่านรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมครับอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายที่สุดหน่อยว่าไอ้ข่าวที่มันเป็นข่าวยุ่งยุ่งอยู่ เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขั้นตอนเนี่ยรถพวกนี้ถ้าจะเข้ามาโดยเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ย มันเริ่มต้นยังไงควรจะทำยังไงเขาทำยังไงก่อนเอาเดิมเริ่มขั้นตอนเข้ามาเลยนะ
ครับผมแยกเป็น2กรณีนะครับ กรณีรถที่แจ้งว่าจดประกอบเนี่ย
จดประกอบ
กับอีกกรณีหนึ่งคือที่เราเรียกเป็น grey market นะครับรถจดประกอบนี่คือการนำชิ้นส่วน และแจ้งผ่านศุลกากรว่าเรานำชิ้นส่วนเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยมาประกอบเป็นคันให้ทางวิศวกรรับรองความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ไปติดต่อสัมปทานมิตรเพื่อเสียภาษีสัมปทานมิตรนะครับ
อันนี้นี่กฎเกณฑ์นะกฎเกณฑ์เป็นอย่างนี้
จากนั้น ใช่ครับใช่ครับ จากนั้นเนี่ยกรณีรถจดประกอบเนี่ย ถือว่าเป็นการทำ นะครับ ตามกฎหมายของสมอเนี่ย เนื่องจากการจดประกอบไม่มีระบบการควบคุม เราจะทดสอบเป็นรายคัน นะครับ แต่เผอิญรถจดประกอบเนี่ยมีรถที่แจ้งว่าใช้เชื้อเพลิงก๊าซ นะฮะไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติเหลว หรือก๊าซปิโตรเลียมเหลวก๊าซธรรมชาติอัดหรือก๊าซปิโตรเลียมเหลวที่เราเรียก CNG NGV หรือ LPG เนี่ย เรากำลังออกกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ แต่กรณีนั้นเนี่ยจะมีถังน้ำมันได้ไม่เกิน 15 ลิตรนะครับ นอกนั้นแล้วเนี่ยต้อง test เป็นรายคันนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเป็นถังรถที่แจ้งแก๊สนะฮะก็จะต้องไปให้วิศวกรควบคุมการติดตั้งแก๊สของขนส่งทางบก รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปยื่นขอจดทะเบียนรถที่ขนส่งทางบกครับ
ทำไมต้องทดสอบทุกคันไป
ครับ
กลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าทำไมบริษัทใหญ่สั่งเข้ามาไม่ต้องทดสอบทุกคันทำไมรถเข้ามาทีละคัน จึงต้องไปวางกฎเกณฑ์ว่าทุกคันต้องมาทดสอบ
ครับในโรงงานใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีกระบวนการควบคุมของเขาตั้งแต่การออกแบบเลยนะครับ แล้วก็รับรองแบบว่าเครื่องยนต์นี้ รถยนต์แบบนี้เกียร์แบบนี้เนี่ยให้มลพิษแก๊สออกมากับมลพิษที่กฎหมายควบคุมออกมานี่ไม่เกินเกณฑ์ จากนั้นเนี่ยโรงงานก็จะมีกระบวนการควบคุมการผลิต
อ๋ออันนั้นเราวางใจ
นะครับ มีการทดสอบเป็นระยะ
ว่าโรงงานของเขาบริษัทของเขา
ใช่ครับ ครับ
เขา มั่นใจได้ว่าเขาทำมาถูกต้องแต่รถพวกนี้เข้ามาทีละคัน
ครับ
หรือไม่ก็มาจดประกอบกันเอง
ครับ แจ้งว่าประกอบครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมไม่มั่นใจต้องการมาตรวจ
ครับเนื่องจากผลิตจากชิ้นส่วนจากตรงไหนก็ไม่ได้รับแจ้งนะครับการประกอบขึ้นมาการออกแบบมาก็ไม่ได้มีการทวนสอบมาก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับวิธีที่จะตรวจพิสูจน์ก็เหลือวิธีเดียวคือก็ต้องทดสอบจากตัวรถจริงนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่มีผู้ผลิตชัดเจนเราจะไปที่โรงงานผู้ผลิตเลย
อืม ฮ่าฮ่า
ดูว่าเขาควบคุมยังไงนะครับแล้วควบคุมการ กระบวนการควบคุมคุณภาพของโรงงาน เก็บตัวอย่างมาส่งที่ lab test ด้วยนะครับหรือไม่ก็ควบคุมการ
ฮ่า
test ที่โรงงานที่เราดูว่ามีห้องทดสอบที่เป็นไปตามมาตรฐานเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผลก็จะใช้ทดแทนกันหลายๆคันได้
ครับ ฮ่า
แต่กรณีที่ประกอบขึ้นมาเป็นคันๆเนี่ยเขาใช้หลักการทางเทคนิคทางสถิติไม่ได้ นะครับ
ไอการทดสอบเนี่ยมันทำให้
ครับ
เหมือนกับคุ้มครองผู้บริโภคด้วยใช่ไหม
ครับ
ว่าเฮ้ยในรถหนึ่งคันสมมุตินะผมซื้อรถยี่ห้อหนึ่งนะ
ครับ
ผมซื้อผ่านบริษัทใหญ่
ครับ
ผมมั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยครบถ้วน
ครับ
แต่พอมาซื้อกับรถที่มาจดประกอบทีหลังบริษัทเล็กๆเอามาขายเอ๊ะผมจะแน่ใจยังไงว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยถูกถอดออกไป
ครับ
แล้วจะเกิดปัญหากับผมในทีหลังมันเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดปัญหาอยู่ๆขึ้นมาไฟไหม้ขึ้นมาทำยังไงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมที่เราต้องทดสอบ
กฎหมายเราทดสอบเฉพาะมลพิษจากแก๊สกับมลพิษอื่นครับคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยรถเนี่ยจะปล่อยมลพิษออกมากับไอเสียส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ ฮะ
ระเหย ส่วนหนึ่ง
ฮะ
นะครับเวลาเราออกกฎหมายเราก็เลยควบคุมว่าเนื่องจากรถนี่ใช้มากเลยในหัวเมือง ตัวแก๊สที่ออกมาจากไอเสียเนี่ยหรือก๊าซที่ออกมาจากไอเสียนี่ที่เราคุมอย่างเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสารก่อมะเร็ง
ฮะฮะฮะ
นะฮะออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ยไฮโดรคาร์บอนเนี่ยเป็นสารอันตรายทั้งสิ้นนะครับกฎหมายออกมาว่ารถเนี่ยต้องมีมลพิษมาไม่เกินเท่านี้
ฮะ เอาละ
เมื่อทดสอบตาม
อันนั้นเป็นลงในรายละเอียดแต่ว่าเป้าหมายก็คือว่าสมอ.โดยกระทรวงอุตสาหกรรมต้องการให้เกิดความมั่นใจกับประชาชนผู้บริโภคผู้ใช้รถด้วยเอาวิธีการทดสอบยังไงเข้ามาแจ้งกับท่าน
ห้องครับ นี่ครับ ครับ
แจ้งกับสมอ.
ครับสมอ.ก็จะส่งมายังแลบของสมอ.ห้องปฏิบัติการทดสอบของสมอ.ซึ่งก็มีสถาบันยานยนต์กรมควบคุมมลพิษนะครับเพื่อทดสอบตามมาตรฐาน
แล้วสมอ.ทำไง ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ก็คือเอารถเนี่ยเข้ามาคุมสภาวะแล้วก็ขับแล้วก็จับเอาไอเสียเนี่ยเข้าเครื่อง เก็บตัวอย่างไอเสียไปวิเคราะห์ว่ามีสารเกินไหม
ครับเดี๋ยวจะคุยกันในรายละเอียดไปดูว่าจะทดสอบกันยังไงวิธีการทดสอบยังไงแต่ถามผอ.ยานยนต์ก่อนสถาบันยานยนต์
ครับ
สถาบันยานยนต์พอรับเรื่องต้องมาทดสอบขั้นตอนของสถาบันยานยนต์เริ่มนับ1 2 3ยังไง
กรณีทั่วไปนะครับเราจะมีการ
กรณีทั่วไป
เก็บรถเอาไว้ในห้องปรับอุณหภูมิ
ฮะ
คือปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิประมาณ 35-42 องศา
ครับ
ดังนั้นการตามมาตรฐานยูโร 4 เนี่ยนะครับเราจะต้องปรับรถเนี่ยให้ได้อยู่ในอุณหภูมิที่ประมาณ 26 องศา
อืม
นะครับใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง
ครับ
นะครับหลังจาก 6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็จะมาลำเลียงรถเนี่ยมาทางสายพานลำเลียงเนี่ยนะครับเข้ามาในห้องปฏิบัติการที่นี่
ฮะฮะ
นะครับติดอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีการประมวลผลโดยใช้คอมพิวเตอร์ ว่ารถเนี่ยในขณะเครื่องยนต์เย็นยังไม่สตาร์ทรถเนี่ย
ฮะ
นะครับแล้วสตาร์ทปุ๊บเนี่ยไอเสียเนี่ยปริมาณจะเป็นเท่าไหร่ นะครับค่าไอ
อืม
คาร์บอนมอนอกไซด์จะเป็นเท่าไหร่ ค่าไนโตรเจนจะเป็นเท่าไหร่ต่างๆ พวกนี้นะครับหลังจากตรวจเอกสารตรวจทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการตรวจไอระเหยอีกห้องหนึ่งที่อยู่ถัดไป
ฮะฮะ
ในเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าเก็บรถเอาไว้ในห้องไอระเหยแล้วเนี่ยแล้วสตาร์ทรถเนี่ยจะมีไอตัวไอระเหยของน้ำมันของสารมลพิษเนี่ยออกมาจากนอกรถเนี่ยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจของทางสถาบันยานยนต์
อืม เขามีคำนะครับมี
รวมถึงสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องของ เราเรียกว่า on board diagnosis หรือ OBD เนี่ยเราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์
ฮะ
ที่เตือนในเรื่องของอุปกรณ์เตือนมลพิษต่างๆ ของรถเนี่ยทำงานครบถ้วนหรือเปล่าครับ
ในช่วงที่ผ่านมามันจะมีข่าวว่า รถพวกนี้หรือบริษัทที่นำเข้ามาพวกนี้ หรือคนที่เป็นเจ้าของรถพวกนี้ เขาไม่อยากมาทดสอบอ่ะแล้วเขาก็อ้างโน่นอ้างนี่
ครับ ครับ
เหตุผลอะไรเขาถึงไม่อยากเอารถมาทดสอบ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารถที่ผลิตในประเทศโรงงานอย่างเช่นที่เยอรมันก็ดีที่ญี่ปุ่นก็ดีเนี่ย
ฮะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้มาตรฐานยูโร 5 ยูโร 6 ในประเทศไทยเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนก็ตามแต่เรายังใช้มาตรฐานยูโร
ครับ ฮะฮะ
4 อยู่
อืม
นะครับฉะนั้นผู้นำเข้าอิสระเนี่ยก็อาจจะมีข้อโต้แย้งว่ารถของเขาเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานจากเยอรมันมาแล้วจากญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยในมาตรฐานที่สูงกว่าของเราเนี่ยทำไมจะต้องมาตรวจที่เราด้วย อันนั้นคือข้อโต้แย้งของทางผู้นำเข้าอิสระครับ
มันมีคำถามอีกคำถามท่านรองฮะ ในระเบียบที่ท่านว่าเมื่อกี้นะ
ครับ
รถมาถึงเนี่ย จะว่ารถจดประกอบหรือรถมาเป็นคันยังไงก็ตามแต่นะ
ครับ
มาถึงเนี่ยผ่านกรมศุลกากรก่อนถูกไหม
ครับ
แล้วมาหาท่าน
ครับ
เพื่อจะส่งมาทางนี้ให้มาตรวจ
ครับ
มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ย ตั้งเยอะแยะมากมาย
ครับ
อ้าว ไม่ได้ผ่านการตรวจ ไม่ได้มาหาท่านไม่ได้มาหาผอ.ไม่ได้มาตรวจทั้งสองจุดนี้
ครับ
แล้วจดทะเบียนได้ยังไงนี่คือคำถามที่สังคมสงสัยพักสักครู่เดี๋ยวจะมีคำตอบจากรองเลขาธิการสมอ.ครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
รายการคนรักโลกจะพาไปติดตามวงจรชีวิตและความสวยงามของผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ที่อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพพบกันวันอังคารเวลา 16:05 น.ค่ะ
ครับท่านรองวิรัตครับในสภากรรมาธิการก็ตั้งคำถาม สื่อมวลชนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าระเบียบเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
กว่าที่เขาจะจดทะเบียนได้ที่กรมการขนส่งเนี่ย
ครับ
ต้องมีใบรับรองจากสถาบันยานยนต์มีใบรับรองจากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมว่าได้ผ่านการตรวจสอบแล้วไปจดทะเบียนได้ออกไปวิ่งบนท้องถนนได้
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมา เขาบอกรถเป็นพันๆคันนะรถหรูๆพวกเนี้ย
ครับ
ไม่ได้มาผ่านการทดสอบ แต่ไปจดทะเบียนออกมาได้
ครับ
ช่องว่างมันอยู่ตรงไหน
ครับผมขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับเมื่อกี้พูดถึงจดประกอบทีนี้ถ้านำเข้าผ่านศุลกากรแจ้งว่านำเข้ามาทั้งคันเนี่ย
มาทั้งคัน
จะเป็นซีกที่เราเรียกว่า grey market
ฮ่า
นำเข้ามาทั้งคันนี้ต้องขอรับใบอนุญาตนำเข้า
ครับฮ่า
นะครับ ทีนี้ในการขอรับใบอนุญาตนำเข้าเนี่ยเรามีวิธีตรวจ2วิธี นะครับซึ่งถ้าเราไปตรวจที่โรงงานได้เนี่ยโดยปกติเราจะใช้วิธีไปตรวจที่โรงงานเพราะสร้างความมั่นใจได้มากกว่านะครับโดยดูให้โรงงานควบคุมตัวเองทีนี้ผู้นำเข้าเรามีทั้งผู้นำเข้าที่เป็นทางการแล้วก็ผู้นำเข้ารายย่อยที่เป็นผู้นำเข้าอิสระ
ฮ่าฮ่า ครับ
นะครับซึ่งผู้นำเข้าอิสระกับผู้นำเข้ารายย่อยเหล่านี้เขาบอกว่าไม่สามารถจะไปตรวจโรงงานในต่างประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการตรวจสอบก็คือจะต้องตรวจสอบตัวรถแล้วล่ะเพราะตรวจโรงงานไม่ได้ ในระบบการนำเข้าอิสระเนี่ยเขาอาจจะเอารถมาจากหลายๆแหล่ง ทางสมอ.ก็เลยให้ยื่นขออนุญาตเป็นเฉพาะครั้งที่นำเข้า
อืม
นะครับแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบตามที่เราแถลงออกไปเป็นระยะนะครับว่าเมื่อมายื่นคำขอปั๊บเนี่ย เอาที่เป็นปัจจุบันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าเราสามารถดำเนินการและให้การบริการได้อย่างมั่นใจเลยนะครับก็คือศูนย์ทดสอบ สถาบันยานยนต์กับสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมารองรับเลยนะครับผู้ประกอบการที่นำเข้าเนี่ยมายื่นคำขอที่นี่ เจ้าหน้าที่ของที่นี่ทั้งคู่เนี่ยจะบอกได้เลยว่าท่านจะเอารถเนี่ยนัดมาตรวจสอบได้เมื่อไหร่ดีนะครับและเมื่อนำรถมาทดสอบเนี่ยสถาบันก็จะทำการทดสอบตามหลักเกณฑ์ที่เราประกาศไว้แล้วก็นำผลเนี่ยประสานกับทางเจ้าหน้าที่สมอ.ซึ่งจะทำงานเอกสารรออยู่ครับ
อ่าฮะ ฮะ ทั้งหมดเนี่ยยุ่งยากไหมทั้งหมดไปเตะทวงเขาไหมทั้งหมดไปอะไรที่เขากล่าวหาว่าโอ้ยยุ่งยากโอ้ยกว่าจะตรวจสอบได้ตั้งนานเหมือนกับว่า ทั้งสมอ.ทั้งสถาบันยานยนต์น่ะ ไปทวงไปกักไปแกล้งเขาอ่ะ อ้าวผอ.ไปไงในการทดสอบ
จริงๆแล้วนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเรามีการทำ
เร็วช้าแค่ไหน
customer satisfaction survey นะครับแล้วก็ feedback ที่เราได้รับเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นบวกนะครับ
คนที่มาทดสอบแล้วเนี่ยเป็นบวกแต่พวกที่ไม่มา
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังไม่มาเราก็คงจะต้องรอให้เขามาก่อนนะครับณตอนนี้เนี่ยรถที่มาตรวจแล้วเนี่ยมายื่นเรื่องขอรับใบอนุญาตแล้วเนี่ย 2,909 คัน
อ่าฮะ
นะครับซึ่งกรรมวิธีของศูนย์บริการร่วมที่ทางกมอ.คณะกรรมการมาตรฐานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมให้แนวทางมาคือว่า
ฮะ
เราสุ่มตัวอย่างตรวจ1คัน
อ่า
ต่อ1แบบรุ่นตอนนี้ทั้งหมด
อ่า
2,900 คันเนี่ยมีต้องตรวจในประมาณ 600 กว่าคัน
วันหนึ่งท่านตรวจได้กี่คัน
ปกติแล้วเนี่ยเราทำงาน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
อ่าฮะ
นะครับเราจะตรวจประมาณ 30 คัน
30 คันแล้วเหรอตอนเนี้ยฮะ
30คัน แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่า 30 คันเนี่ยเราจะทำงานต่อในช่วง 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับฉะนั้นเนี่ยเราจะทำได้ก็คือประมาณวันละ 60 คัน
ฉะนั้นข้อกล่าวหาที่ว่ามายื่นตรวจแล้วเตะทวงไว้ยุ่งยากชักช้า
ไม่เป็นเช่นนั้นเลยครับไม่เป็นเช่นนั้นเลยเพราะว่าจากตัวเลขที่เราทดสอบไปแล้วจาก600กว่าคันเนี่ยเราทำการทดสอบไปแล้วประมาณ100กว่าคันซึ่ง100กว่าคันเนี่ยเป็นตัวแทนของแบบรุ่นประมาณอีก300กว่าคัน ฉะนั้นเนี่ยในการทำงานตอนนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าการที่เราวางแผนเอาไว้เราวางแผนไว้30คันต่อ1กะก็คือ1เวลาทำงาน
ฮะ ฮะ ในส่วนของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม กลไกที่ว่านี่อำนวยความสะดวกเขาไหมเพราะว่าสมาคมบรรดารถเกรเขาบอกโอ้ยทำตามคำแนะนำทุกอย่างแต่สุดท้ายขึ้นมาปัญหาก็ไปตกอยู่กับพวกเขาพวกเขาเป็นแพะรับบาปท่านจะว่ายังไง
ครับคือเราเนี่ยและระดับนโยบายหรือผู้บริหารของทั้งกระทรวงนะครับกับสถาบันเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับตัวหลักเกณฑ์เนี่ยเราก็ปรับให้สอดคล้องกับปริมาณงานที่เข้ามานะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ทั้งเจ้าหน้าที่กระทรวงทั้งเจ้าหน้าที่สถาบันยินดีที่จะเหนื่อยและทำงานเพิ่มเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาพวกนี้ทีนี้ผมกราบเรียนตามที่ท่านสอบถามในช่วงต้น
ฮะ
คือมาตรการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราทำตามมติของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับเนื่องจากอากาศในหัวเมืองของประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเลยตอนนั้นก็เลยมีแผนให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยดูแลรถใหม่ นะครับที่ผลิตและนำเข้านะครับ
อ่า ครับ
พาณิชย์ซึ่งเป็นกรมธุรกิจพลังงานนี่ดูแลคุณภาพของน้ำมัน
อ่า
แล้วก็ขนส่งกับกรมควบคุมมลพิษนี่ดูแลรถใช้งาน นะฮะ7 ปีเนี่ยต้องเอากลับมาตรวจตลอครับทั้งหมดเนี่ยประกอบกันก็จะดูทั้งรถใหม่และรถใช้งานนะครับทีนี้เมื่อเราออกกฎหมายมาเนี่ยจะออกกฎหมายตามที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนดเลยมลพิษจะลดลงเรื่อยๆนะครับ
อืม แยกกันแยกกัน อ่า ครับ
กฎหมายแต่ละฉบับที่ออกนี่มลพิษจะลดลงเรื่อยๆและอุปกรณ์ควบคุมก็จะเพิ่มขึ้นให้เหมาะสมกับเทคโนโลยี
อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ต้องตรวจละเอียด
ครับ ครับ
ตรวจผ่านไม่ได้มันไม่เหมือนตรวจสภาพรถทั่วไปใช่ไหม
ครับ
อีกข้อหาหนึ่งนี่ผมก็ดูจากข่าวนะท่านนะตามข่าวมาถามท่าน รถจดประกอบ
ครับ
ที่อนุญาตให้เอาชิ้นส่วนมาและมาประกอบกัน
ครับ
ประกอบเป็นรถและไปจดทะเบียน
ครับ
ไปไปมามาก็กลายว่าไม่ใช่รถจดประกอบแล้วเอาเข้ามาทั้งคัน แต่มาแจ้งว่าจดประกอบ สถานที่จดประกอบโรงงานที่นั่นที่นี่พอตามไปดูอย่าว่าแต่ประกอบรถยนต์เลยประกอบมอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้เลย
ครับ
ไอโรงงานที่ว่าก็แปลว่ามาแจ้งตบตาเจ้าหน้าที่ว่าเป็นรถจดประกอบ
ครับ
แต่เอาเข้ามาทั้งคัน
ครับ
ไม่เฉพาะรถหรูในยุโรปหรอก หลังๆเนี่ยรถจากญี่ปุ่น ก็เริ่มเข้ามาลักษณะอย่างนี้แล้วเอาใส่เรือเข้ามา
ครับ
แล้วมาแจ้งรถจดประกอบคำถามจากประชาชนก็คือว่าเอ๊ะ ข้าราชการเชื่อตามนั้นเลยเหรอไม่ไปดูโรงงานประกอบเหรอ
ครับ
ไม่ไปดูว่าประกอบจริงหรือว่าเอาเข้ามาทั้งคันซึ่งมันผิดกฎหมายเลี่ยงภาษี
ครับ ครับ
แล้วเสียภาษีถูกกว่าเขาด้วย
ครับ
สมอ.เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างไหม
ครับถ้าในส่วนที่เราควบคุมนะครับคือรถที่ไม่ได้ใช้แก๊สอย่างเดียวเนี่ยเกี่ยวนะครับทีนี้
ฮะ
จริงๆเรื่องนี้มีการดำเนินการมาเป็นระยะนะครับตอนนี้นี่กระทรวงพาณิชย์ก็ห้ามนำเข้าชิ้นส่วนกับรถเก่าแล้ว กระทรวงคมนาคมก็เริ่มห้ามจดประกอบแล้วนะครับจะมี
ฮะ
ผ่อนคลายระยะต้นๆนิดหน่อยแต่อาชีพจดประกอบแต่เดิมเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มบังคับมานี่มีจริงๆซึ่งเป็นอาชีพของช่างไทยนะครับตอนนี้ก็น่าจะไปเหลือแต่รถบรรทุกใหญ่ซึ่ง
ฮะ
กฎกระทรวงของคมนาคมยังไม่ครอบคลุมนะครับ
ตอนนี้ที่ว่าแจ้งเอาชิ้นส่วน
ครับ
มาจดประกอบกันในนี้เพื่อเลี่ยงเพื่อให้ภาษีถูกไม่ได้แล้วรัฐบาลห้ามแล้ว
จดประกอบที่จะไม่จดทะเบียนแล้วฮะเป็นของคมนาคม
ไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
ไม่ได้แล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของการตรวจรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับสมอ.เกี่ยวข้องสถาบันยานยนต์ วันนี้เวลาหมดพรุ่งนี้ผมจะคุยกับผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์โดยเฉพาะเลยครับและจะไปดูเลยว่า ขั้นตอนการตรวจสอบรถยนต์เป็นยังไงตรวจอะไรกันบ้างเครื่องไม้เครื่องมือเรามีเพียงพอไหมอนาคต ถ้าเราจะมี สถานตรวจสอบรถยนต์ ที่มันเป็นสากลกว่านี้ใหญ่กว่านี้ เหมือนกับที่หลายประเทศเขามีกันเนี่ยในฐานะที่เราผลิตรถยนต์ส่งออกนอกเราผลิตได้1 ใน 10ของโลกนะครับแต่เราไม่มีสถานที่ตรวจสอบรถยนต์อย่างที่หลายประเทศเขามีเราจะได้คุยกับผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์วันนี้ทั้งรองเลขาธิการสมอ.คุณวิรัต อาชาอภิสิทธิ์ดร.ปฏิมากีรแพทย์กับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ